เอา
พึ่ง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 ไปเนี่ยพึ่งไม้พึ่งไม้น้องเต่าไหลน้องเต่าไหล
กับเบี้ย กับ เอามาไม่เลี้ยวเบี้ย ผมเลิกแล้ว
ใจเย็นๆน้องใจเย็นๆ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตามหรือเล่นตามเป็นอันขาด ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ มาไอสัตว์นะครับเพื่อนๆกราบสวัสดีพวกมึงทุกคนด้วยเด้อกลับมาพบกับจ่าอีกแล้วนะครับกับช่องจ่าเอี้ยง Channel นั่นเองนะครับเพื่อนๆยังไงก็ฝากพวกมึงกด subscribe ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้จ่าหน่อยนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ มานะครับเล่นไปช่องจ่าเอี้ยงเลี้ยงไม่หยุดนะครับเกมใหม่ PG กัปตันสาว ทุน 2003 เกลี้ยงไอสัตว์วิบมากเลยกูต้องแก้มือนะครับไม่รู้แก้ได้หรือเปล่า นะครับถ้าวันนี้แก้ไม่ได้ก็เลิกนะครับจะไม่แตกอีกแล้วเหี้ยมากเกมนี้ นะครับในช่วงหลักก็ทุน 3,000 นะครับเพื่อนๆนะครับเติมใหม่อีกแล้วจะเล่นแบบไหน bet เท่าไรตามดูได้ในคลิปนี้เลยและก่อนที่เราจะเข้าเล่นเกมนะครับก็ฝากในกลุ่ม Lucky Time กันเหมือนเดิมกลุ่ม Lucky Time คืออะไรนะครับหลักๆเลยจะมีแอดมินแจ้งเกมแตกวันละ 7 รอบตั้งแต่ 9 โมงเช้ายัน 3 ทุ่มเลยก็แจ้ง 3 ค่ายหลักๆ PG PP แล้วก็โจ๊กเกอร์นั่นเองนะครับเพื่อนๆค่ายละ 4 เกม แจ้งช่วงที่เกมแตกหนักแตกกระจายอะไรก็ว่าไปแต่การแจ้งเกมมันก็ไม่ 100% นะครับเพื่อนๆเป็นเรื่องปกติของสล็อตเลยมีได้มีเสียอยู่แล้วนะครับขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่างด้วยการปรับ bet การเดิน bet ทุนด้วยที่สำคัญนะครับและในกลุ่มแม่งอยู่กันเยอะ 3,000 กว่าคนเลยนะครับปั่นพวกนี้แม่งปั่นทั้งวันทั้งคืนเลยนะครับไม่หลับไม่นอนเลยนะครับใครเล่นเกมไหนแตกมาเขาก็จะมาโชว์กันเราจะได้เล่นตามเพื่อนๆที่เขาเล่นแตกมาจะได้แตกตามๆกันนะครับเพื่อนๆไม่เงาดีกว่าเล่นคนเดียวแน่นอนเข้าครั้งเดียวอยู่กันยาวๆถาวรตลอดชีพไปเลย เอาเป็นว่าใครสนใจคอมเมนต์แรกใต้คลิปกันเลยปักหมุดไปเรียบร้อยแล้วมาลุยเลย นะครับ auto ก่อน ทุนแบบนี้กูซื้อ นะครับซื้อแน่ รอบที่แล้วโอ้โหแม่งเหี้ยมาก อีโทรราช นะครับ มาซื้อแม่งเลยไม่รีรอรอช้า เหลือ742ปั่นไปก็เท่านั้นนะครับเกมนี้รอบนอกไม่มีตัวคูณ หรือว่ามีวะ หรือว่าดูไม่ทันวะเดี๋ยวดูอีกรอบนึงนะครับมา ดูสิ จะแตกหรือว่าจะซุยนะครับจะแตกหรือว่าจะซุยวายหนึ่งนี่วายขยับมันน่าล็อกนะถ้าล็อกเหมือนวายวิทกูนี่โอ้โหโหดเลยเกมนี้ นี่หมดแล้ว บางเฉียบ คูณ2 9 โอ้โห12จ่ายซะน่ารักเลยไอ้ห่า9วายมาแล้ว
Exciting.
วายมารอแล้ว2ตัว3ตัวได้ไหมอ่ะ ถ้าตัวเดียวมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรอ่ะ มาแล้ว 2 โอ้โหกำลังจะหมดอุ้ย3อุ้ยมา
First class. Good luck.
อุ้ยลายนี้ กุ้งมังกร คูณ5ยังไง วายจะหมดอยู่แล้ว บวกอีกหนึ่งด้วย บวกอีกหนึ่งด้วยมีหนึ่งหมุนให้ด้วยนี่เพิ่งรู้เนี่ยรอบที่แล้วไม่มีนะครับคูณ5 big win 1,050ซื้อเท่าไหร่วะ2,250โอ้โห แม่งเอ้ยต้องมาลุ้นคืนทุนก่อน โอ้โห เรียบร้อยแล้วกูขาดทุน 1,324ขาดทุนครึ่งนึง โอ้โหแม่งกินมันยากจริงๆเหลือ 2,000 อีกแล้ว หายไป1,000อุ้ย3ตัว ปัดโธ่ซื้อยี่ดีกว่า มา โอ้โห scatter รอบนี้มารอบ 2,500 เหลือ150เหลือ514 บาท โอ้โห ปวดตับเลยกู8หมุน แม่งเอ้ยน่าเกลียดจริงๆมันต้อง12แล้วแบบนี้ตารางแคบๆอ่ะ เอาเปรียบเกิน เอาเปรียบคนเล่นเกินเกมนี้ Y 1 Y 2โอ้ยตกแพงกันเลยเมื่อกี้ Y 3มาอีก
Cheers.
Y 3โอ้โหครึ่งกระดาน โอ้โหอย่าเพิ่งหมดดิ อย่าเพิ่งหมดโอ้โหตัวอักษรโอ้โหพิชิตสัตว์ใดมาก เอโอ้โหเต็มเต็ม เต็มเต็มเอ เท่าไร1,254เหลือยังไม่คืนทุนซื้อไป1,500สวยโอ้โหรอบนี้เอาว่ะ ต้องแบบนี้ดิโอ้โหดอกเดียว เหลืออีก4หมุนนะครับ
Let's go.
Y 2แล้ว โอ้โห Y เอา3สวยเต็มกระดาน
First class.
First class แล้ว3อุ้ย อุ้ยลายนี้ บวกอีก 2หมุน
Cheers.
Y โอ้โหแจ่มจริงๆ โอ้โหน้ำตาจะไหล บวกอีก2 spin เคกุ้งมังกร มาดิ เท่าไรดอกนี้โอ้โห combo โหดมาก big mega แล้ว โอ้โหแม่งเอ้ยกว่าจะเจอช็อตแบบนี้ โอ้โหสะใจมาก 2,114 โอ้โหแม่งก็ยังถือว่าเบาอยู่นะถ้าเทียบกับลายคำนวณนะครับ จังหวะ combo บวกอีก2 spin มา วายอีกได้ไหมอ่ะ10เพียบเลย คูณ8คูณเบามาก วายมาอีกแล้วลูกเต๋าห่วงยาง ห่วงยาง โอ้โหหมวกก็ไม่ได้ เสียของเลย สวยลูกเต๋า102คูณ10มันพันกว่านี่ว่าดอกนี้ คิว10ได้ไหม
Exciting.
คูณ10พันกว่าแน่นอน 1,040 โอ้โห 4,685 นะครับเพื่อนได้อีก2หมุน โอ้โหนะครับรอบที่แล้วเสียไป 2,300 นะครับก็ได้คืนมาขาดทุนแค่100เดียวรวม2คลิปนะครับเพื่อนโอ้โหกว่าจะเจอช็อตสวยๆเกมนี้แม่งกินยากจริงๆ เกมใหม่ PG นะครับเพื่อน โอ้โหน่ากลัวเกมไอ้ Candy Fruity นะครับ โอ้ตอนนี้ทุน 3,000 ตอนนี้ 5,200 นะครับมัน 5199 นะ 5,199 รอบไปแล้วเสียไป 2,300 ก็ขาดทุน100นะครับเพื่อนๆก็ถือว่า นะครับไม่ขาดเยอะนะครับ100อย่าไปซีเรียสนะครับถือว่าเป็นรองวิชาแล้วกัน โอ้โหเกมนี้ไม่ไหวว่าเอาเปรียบคนเล่นอย่างพวกเราจริงๆนะครับเพื่อนๆไม่ไหวไม่ไหวปั่นก็ไม่ได้นะครับปั่นก็ยากซื้อก็ยากโอ้โห8หมุนอีกเอาเข้าไป โอ้โหอย่างน้อยนะครับก็ตีกลมนะตีว่าได้ทุนคืนมาแล้วกัน2คลิปนะครับทางช่องจ่าเอี้ยงเลี้ยงไม่หยุดแล้วก็ช่องหลักช่องนี้ด้วย ก่อนจากไปนะครับฝากพวกมึงกด subscribe ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้จ่าหน่อยสำหรับวันนี้ขอบคุณ นะครับ